เมื่อชะตากรรมดวงดาวและเขาเหล่านี้ตกอยู่ในมือของพวกคุณ คุณจะปกป้องพวกเขาไว้ได้นานแค่ไหน สองเราสองลิขิตฟ้า อาร์ พี จี Turn Based พี ซี Game เร็วๆนี้
เฮ้ สวัสดีนะคะ อยู่กับน้ำอีกแล้วค่ะ กับ Seven Days to Die ใน episode ที่ สิบสี่ กันแล้วนะคะ หรือก็คือวันที่ สิบสี่ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็ได้ปืน shotgun แบบ drum มาแล้วค่ะ เคล็ดลับในการซื้อของ เอ็น พี ซี หรือเลือกอาวุธนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยแนะนำเลยค่ะ ซื้ออันที่ดีที่สุดเลยค่ะ สุดที่สุดในรุ่นเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเก็บเงินซื้อบ่อยนะคะ แล้วก็มันอาจจะแบบว่าเลเวลสองมันไม่ดีเท่ากับเลเวลสี่ของไป machine gun อย่างนี้ ไม่ใช่นะคะ คือระบบของ เอ็น พี ซี เหมือนกับว่า อันนี้ไม่รู้ว่าน้ำคิดเองหรือเปล่านะคะ รู้สึกได้จากการสังเกตเวลาเล่น มันจะสุ่มไอเทมที่ดีกว่าที่เรามีอยู่เสมอค่ะ เช่น ถ้าเรามี auto shotgun เลเวลสองมันก็จะสุ่มให้ได้เลเวลสามเลเวลสี่อะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มี มันก็จะไม่สุ่มแบบเลเวลห้าเลเวลหกมาในทันทีอะค่ะ เหมือนปืน อ่า ปืนสั้นใช่ไหมคะ pistol ค่ะ ที่น้ำจะไปเจออันที่บวกห้าหรือบวกสี่รอขายไว้กับ เอ็น พี ซี ตลอดเลยอะค่ะ แต่ เอส เอ็ม จี ที่เป็นปืนกล เก้า มอ มอ ค่ะ กลับจะเริ่มต้นสตาร์ทที่เลเวลสามอันนั้นคือถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะ เหลืออย่างปืนกลก็เหมือนกันค่ะ เราจะไม่ได้เจอ tactical ปืนกล machine gun นะคะ หรือก็คือ เอ็ม สี่ อะค่ะ แบบเลเวลสี่เลเวลห้ามาในทันทีเลยค่ะ คือต้องซื้อเลเวลสามก่อนนะคะ แล้วมันจะมีการสุ่มเลเวลห้าเลเวลหกมาให้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ หลังจากนี้นะคะก็จะเป็นวันที่ สี่สิบหก เดี๋ยววันที่ สี่สิบแปด น้ำจะขับรถกลับไปเพื่อไปซ่อมบ้านตัวเองนะคะ แต่ตอนนี้น้ำขอไปตะเวนดูก่อนเลยค่ะว่ามีหมู่บ้านแถวไหนบ้างนะคะ น้ำก็จะได้เอาของไปนี่แหละค่ะ magazine ค่ะ อืม หาเก็บเอาก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ อดเปรี้ยวไว้กินหวานค่ะ คือ shotgun เนี่ยไม่ใช่สายที่น้ำเล่นนะคะ แต่ว่าถ้ามีปืนที่ดีระดับนี้ค่ะ ก็เชื่อเถอะค่ะว่าจ่ายไว้แล้วก็ค่อยมา up skill ทีหลังน่ะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูค่ะ ฮัลโหล โอ้โห กระโดดเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ชนะแล้วค่ะ สบายๆค่ะ พอมีปืนที่แรงนะคะ ทีนี้นะคะ พอเรามีปืนลูกซองแบบนี้นะคะ น้ำจะทำอะไรให้ดูนะคะ แล้วกระสุนปืนมันทะลุประตูได้ด้วยนะคะ เวลาเข้าไปบู๊ในบ้านเนี่ย น้ำก็จะชอบใช้เป็นปืน shotgun นี่แหละค่ะ ไม่ได้ใช้ปืนสั้นนะคะ เพราะปืนสั้นคือเราเน้นยิงให้โดนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายิงเพื่อแบบว่าเคลียร์บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย ยังไงปืน shotgun จะดีที่สุดค่ะ โอ้โห ได้ mod อันที่สองมาแล้วค่ะ โอ้ยเห็นแล้วเจ็บใจเจ็บใจค่ะ <laughs> ทีนี้ก็ออกไปจากที่นี่กันค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเราไม่ได้ออกไปแบบธรรมดานะคะ อ่า ถ้าจากตำแหน่งตรงนี้ ขุดง่ายมากเลยค่ะ เอ่อ ถ้าเห็นบ้าน layout อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำจะได้ขุดเข้ามาค่ะ จากตำแหน่งตรงนี้จะเป็นตำแหน่งหน้าบ้านโอเคค่ะ จะอยู่ด้านบนตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวน้ำจะต่อบล็อกขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดเจอบ้านหน้าตาแบบนี้ค่ะ อ่า มันคุ้มหรือเปล่านะคะ เพราะว่าน้ำก็ไม่ถูกกับการขึ้นบ้านที่สูงด้วยล่ะค่ะ ดูสิคะยิ่งสูงยิ่งหนาวนะคะเนี่ย โอ้ยหิมะหนาวจังเลยค่ะ โอเคค่ะ เจออีกที่หนึ่งที่ดีๆแล้วค่ะ เออ ของเต็มด้วยเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ จริงๆมันเข้าหลังร้านได้นี่เนาะ ไม่ค่ะ เสียเวลาค่ะ ถ้าเป็นประตูเหล็กเนี่ย ยิงไม่เข้าหรอกค่ะ ถ้าเป็นประตูอะไรเงี้ย อีกอันหนึ่งก็คือให้ระวังนะคะ คือปืนลูกซองเนี่ยไม่เหมาะกับการที่เอาไว้ เอาไว้ยิงในที่แคบอย่างนี้นะคะ เพราะว่าพวกลังกระสุนหรือของแบบนี้ค่ะ มันจะระเบิดไปพร้อมๆกับกระสุนปืนที่ยิงพลาดไปโดนนะคะ คือมันไม่ได้กระจายออกเป้าหรอกค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันค้างแบบว่าซอมบี้ยืนขวางอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็ต้องโดนนะคะ โอ้โห ได้กระสุนมาเพียบเลยค่ะ คือกระสุนเนี่ย perk ตัวนี้จำเป็นจริงๆนะคะ ก็คือหนังสือที่ไฟ อ่า ammunition นะคะ อันนี้จำเป็นนะคะ หนังสือ Lucky Loot ตัวเนี้ย โอ้โห ได้เกาะ ได้เกาะเหล็กมาแล้วค่ะ อือหือ เริ่มได้ของดีขึ้นแล้วนะคะ มันตามเลเวลด้วยล่ะค่ะ แล้วก็ตาม dungeon ที่เราอยู่ด้วยล่ะค่ะ ของมันจะดีต่างกันเลยค่ะ ทีนี้พอพูดถึงตำแหน่ง อ่า high loot เห็นไหมคะ ข้างหน้าจะเป็นกล่อง supply ค่ะ เข้ามาเพื่อ trigger ค่ะ แล้วพวกซอมบี้จะแห่กันออกมานะคะ จากทุกสารทิศเลยค่ะ นี่ค่ะ ปืนลูกซองเนี่ยเหมียวไว้ทำอย่างนี้แหละค่ะ ทะลุประตูไปเลยค่ะ เละค่ะ ยิ่งเป็นที่แคบนะคะ ยิ่งเราได้ยิ่งได้เปรียบค่ะ แต่จะได้เปรียบไม่ได้เปรียบก็ขึ้นอยู่กับปืนที่เรามีนี่แหละค่ะ ถ้าเป็นปืน double barrel เห็นไหมคะ มันเติมกระสุนไม่ทันหรอกค่ะ นี่ยิงไปโดนตัวด้านหลังด้วยค่ะ ทีนี้ก็มาแกะเอาตรงนี้แหละค่ะ โอ้โห กระสุนปืนเพียบเลยค่ะ <laughs> สบายแล้วค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาแล้วล่ะค่ะ โอ้โห ฟาร์มเฟิร์มอะไรกันคะเนี่ย พอแล้วค่ะ ได้กระสุนมาเพียบแล้วค่ะ โอเคค่ะ โดรนได้แล้วค่ะ ทีนี้วิธีการใช้โดรนนะคะ ก็คือวางแบบนี้ค่ะ เรา สามารถคุยกับโดรนได้นะคะ
It is a pleasure to serve. Powering up. All systems, All systems go.
แล้วก็มันจะมีช่องเก็บของช่วยด้วยค่ะ
How may I help?
เห็นไหมคะ เราจะมีช่องเก็บของเพิ่มเติมอีกต่างหากค่ะ สบายแล้วค่ะ แล้วก็สามารถอัปเกรดด้วยการใส่ช่องเก็บของเพิ่มเติมให้กับโดรนได้อีกนะคะ ก็จะเพิ่มอีกแถวหนึ่งเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวก่อนกลับบ้านไปก็คงต้องขุดหินแวะเอากลับไปด้วยนี่แหละค่ะ ที่ไม่ชอบอย่างหนึ่งใน Seven Days to Die นะคะ คือเราใช้ระเบิดขุดหินไม่ได้อะค่ะ มันจะได้แบบประมาณว่าพังแล้วอะมันหายไปเลยอะค่ะ มันไม่ได้หล่นมาเป็นชิ้นๆไปไม่ได้มาเป็นก้อนๆอะเดี๋ยวเอาเป็น เอายังไงดีล่ะเนี่ย เอาเป็นครับเลเวลสามขุดหินดีไหมอะ อืม เลเวลสามก็ได้ค่ะ เพราะว่าอนาคตเนี่ย มันจะวนอยู่อย่างนี้ค่ะ เราจะไม่ได้เข้าไปหาแร่หรือหาอะไรในเมืองแล้วล่ะค่ะ ขุดดินขุดหินนะคะ ยังไงก็จะได้เยอะกว่านะคะ เวลาทำดินปืนหรือว่าหาแร่มาทำอุปกรณ์นะคะ ขุดเหล็กอย่างเงี้ยค่ะ คือขุดเหล็กได้เยอะกว่านะคะ แป๊บเดียวได้เป็นหมื่นเลยล่ะค่ะ คือใช้เวลาไม่นานมากค่ะ โอเคค่ะ น่าจะพอแล้วค่ะ ไหนๆก็อุตส่าห์เอาหินมาเยอะๆแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวทำเป็นบางส่วนนะคะ เจ็ดร้อยใช่ไหม เอาแค่สามร้อยพอค่ะ ผสมให้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าต้องทำซีเมนต์ค่ะ แล้วก็เอาก้อนหินบางส่วนนี่แหละค่ะไปเผาไฟค่ะ ก็รู้ทั้งรู้ว่าไฟมันร้อน แต่ยังจะยอมลองเล่นกับไฟ บินเข้าไป เพราะคิดว่าปีกที่ติดไฟนั้นมันสวยงาม ก็เลยไม่เกรงกลัวความร้อนของไฟ ร้องให้จบเพลงเลยดีไหมคะเนี่ย ตอนนี้น้ำก็ได้อุปกรณ์ในการทำเตาอะเคมีครบแล้วล่ะค่ะ ที่เหลือก็คือเดี๋ยวขอผ่านวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วค่อยมามาย้อนสร้างอีกทีดีกว่าค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวมันจะชุลหุกค่ะ ขอทำอะไรสักทีละอย่างทีละอย่างนะคะ ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้ว เวลานี้ที่เจอไม่แคล้ว ให้เธอรู้ตัวว่ามีคนคนอย่างฉัน แอบมองอยู่ตรงนี้ แอบกดซับอยู่ตรงนี้ อยู่เรื่อยไป นั่นแหละค่ะ สำหรับใครยังไม่กดซับก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ นี่ก็ขายเก่งนะคะเนี่ย แล้วก็เสาตรงกลางอันนี้ก็ต้องอัปเกรดนะคะ เพราะว่าที่เป็นซอมบี้ตำรวจนะคะ เขาจะพ่น เขาสามารถพ่นน้ำกรดมาใส่ได้นะคะ พอพ่นมานะคะ คือมันจะระเบิดเลยค่ะ คือเสาพวกเนี้ยมันทนน้ำกรดไม่ได้นะคะ เราต้องคอยจัดการเขาด้วยเหมือนกันค่ะ อย่าลืมเก็บเสานะคะเนี่ย โอเคค่ะ จะสองทุ่มแล้ว จะสองทุ่มแล้ว เหล็กที่น้ำมีอยู่นะคะ ก็ต้องเปลี่ยนเอาไปเป็นหลอมเพื่อทำเตาอะเคมีเหมือนกันนะคะ หลอมทั้งหมดเลยค่ะ โอ้ทรัพยากรไม่พอเลยค่ะ แต่ไม่รู้นะคะว่าทรัพยากรไม่พอแต่น้ำมาดีไม่พอหรือเปล่านะคะเนี่ย หรือตัวฉันยังดีไม่พอ หรือตัวเธอไม่พอสักที เพลงเก่าอีกแล้วค่ะ ในช่วงฟาร์มในวันที่เจ็ดนะคะ เราสามารถกินยาได้นะคะ ก็คือช่วยทำให้ยิงปืนได้แรงขึ้นอย่างเช่นตัวยาเนี่ยค่ะ buff ทิ้งไว้ได้ค่ะ อย่างอันนี้นะคะ ก็คือน้ำจะกินทิ้งไว้เลยค่ะ ก็คือกินสองขวดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มันเลยบวกเวลากลายเป็นเก้านาทีค่ะ มาค่ะ แต่เธอน่ะคงไม่มีเวลาให้ฉันหรอกค่ะ เฮ้
I've got a bad feeling about this.
ปืนจะยิงแรงขึ้นมากเลยค่ะ ถามว่าทำไมใช้ปืนสั้นนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ย up skill ของสายปืนสั้นมาค่ะ ก็คงต้องใช้ปืนนี้แหละค่ะ เพื่อยิงให้แรงที่สุดแล้วก็ฆ่าซอมบี้ให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ยิ่งฆ่าได้เยอะนะคะ น้ำยิ่งได้เปรียบค่ะ แล้วก็ได้ อี พี เยอะด้วยค่ะ อย่าเข้ามาค่ะ อย่าเข้ามาค่ะ แล้วก็มันจะมียาที่ช่วย โอ้ยยิงไม่โดนเลยค่ะเนี่ย อย่าโยกหัวหลบสิคะ คือถ้าเรากินยาที่มันช่วยเพิ่มอัตราการ loot ของของนะคะ มันก็จะทำให้ซอมบี้นะคะ ที่เราฆ่าหรือจัดการนะคะ drop ถุงเหลืองเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นการฟาร์มอีกแบบหนึ่งเหมือนกันค่ะ มาทางเดียวใช่ไหมคะเนี่ย โอเคค่ะ ยังมาทางเดียวอยู่ค่ะ อันนี้ดีนะคะเนี่ยที่มาทางเดียวนะคะ นี่ถ้ามาสองทางนะคะ โอ้โห รับมือไม่ไหวเลยค่ะ แต่ถ้าเขาแยกทางกันแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องไปว้าวอนแล้วค่ะ นี่ก็รู้ตัวดีนะคะ แต่ก็ยังว้าวอนอยู่ค่ะ เฮ้เล่นตัวเองเจ็บน้อยสุดค่ะ น่ะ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 อย่าโยกหัวหลบสิคะ หมาก็มาแล้วค่ะ หมาจะยิงค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าตำแหน่งของหมาเนี่ยมันตัวเล็กกว่าค่ะ นี่แหละค่ะ เริ่มมีพวกซอมบี้ยิงกรดมาแล้วค่ะ เคยมีนะคะ คือครั้งหนึ่งนะคะ คือเขายิงเข้ามาจนแบบว่าเสาด้านหลังเนี่ยค่ะ ที่เป็นเสาเอกค่ะ เกือบเกือบพังเหมือนกันค่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหสาดใส่หน้าเลยเหรอคะ คือถ้าเกิดว่าเขายิงเข้ามานะคะ มันจะเข้ามาได้ถึงตรงพื้นด้านในเลยค่ะ อย่าไปเหยียบนะคะ เลือดเราจะลดค่ะ เปลี่ยนทางมาแล้วค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหมาเข้ามาได้ค่ะ นั่นแหละค่ะ แค่ระวังแค่หมาแค่นั้นแหละค่ะ ขุดเข้ามาได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้น่ะเราจะซ่อมบล็อกไม่ได้นะคะ เพราะว่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยถอยค่ะ ถอยค่ะ มันตีมาโดนได้ค่ะ เพราะว่ายังมีศพของพวกซอมบี้อะไรพวกนี้อยู่ค้างอยู่นะคะ เอาละค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ คือให้เขามาตรงนี้ก็ได้ค่ะ
I've got a bad feeling about this.
ตัวอ่า robot นะคะ ก็จะคอยเตือนตลอดค่ะว่ามีซอมบี้มาเรื่อยๆหรือเปล่านะคะ ยิ่งเขาพูดบ่อยเนี่ยแปลว่าซอมบี้มาเรื่อยๆค่ะ ยังมาไม่หยุดค่ะ เริ่มยิงไม่ทันแล้วค่ะ ปืนพังค่ะ ซ่อมค่ะ ซ่อมค่ะ ทีนี้เวลายิงลูกซองนะคะ ให้ระมัดระวังค่ะ อย่าไปยิงโดนพื้นนะคะ เพราะว่าถ้ายิงโดนพื้นของเราเองเนี่ย พื้นจะพังค่ะ ต้องอัปเกรดเป็นซีเมนต์นะคะ ทำยังไงได้ล่ะคะ คือกลับมาบ้านก็วันที่ สี่สิบเก้า แล้วล่ะค่ะ เปลี่ยนทางมาแล้วค่ะ แต่ว่าต้องระวังด้านหลังนะคะ เพราะว่าด้านหลังของเราเนี่ย มันเป็นจุดที่มันมันพังไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ คือ เอ ไอ มันจะยังรู้อยู่นะคะว่ามันเป็นตำแหน่งที่เปราะบางที่สุดของป้อมเราอะค่ะ เห็นไหมคะ มันมาแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่ามันมาสองทางอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไม่รู้นะคะ มันรู้ค่ะ แค่แกล้งเนียนเฉยๆ ค่ะ
Incoming enemy, prepare for conflict.
ยิงไม่โดนเลยค่ะ แล้วปืนแรงมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ปืนลูกซองค่ะ แต่ว่าปืน double barrel เนี่ยจะไม่ได้แรงขนาดนี้นะคะ มันขึ้นอยู่กับ tier ของปืนด้วยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เช้าแล้วค่ะ โอ้โห เอาละค่ะ สมมติว่าหมดแล้วค่ะ โอ้ <laughs> ลุ้นเหมือนกันนะคะ ค่ะสำหรับใน episode นี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็เห็นแล้วนะคะว่าเราจะฟาร์มเงินได้ยังไงบ้างนะคะ แล้วก็จะต้องอ่าเจออะไรกับซอมบี้บ้างนะคะ ในช่วงวันหลังๆเป็นต้นไปค่ะ ต้องปรับต้องอัปเกรดเป็นคอนกรีตค่ะ ลองนึกสภาพดูนะคะว่าถ้าเป็นเก้าบล็อกเมื่อกี้นะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำแนะนำให้สร้างบ้านช้ากว่านี้นะคะ เข้าสู่วันที่ห้าสิบแล้วนะคะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวจะขุดเพื่อออกไปนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำแนะนำให้สร้างบ้านหลังเนี้ยช้าไปสักสัปดาห์หนึ่งอะค่ะ รับรองค่ะ ยังไงก็แตกค่ะ ถึงจะอัปเกรดเป็นคอนกรีตนะคะ ก็ยิงไม่ทันค่ะ เพราะว่ามันมากันเยอะจริงๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการก่อนเลยค่ะ โอ้โห กี่กี่ถุงคะเนี่ย โอ้โห วิธีในการฟาร์มกระสุนอีกวิธีก็คือวันที่เจ็ดนี่แหละค่ะ ก็คือใช้ปืนที่แบบว่าถ้าโชคดีนะคะ จะเป็นคนละประเภทกันกับที่เราใช้ในการอ่ายันนะคะ มันก็จะเป็นพวกนี่แหละค่ะ กระสุนที่เอามาเติมนั่นเองค่ะ โอ้ได้ steel มาแล้วค่ะ ยืมใส่ของเลยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ